ครับวันนี้เป็นวัน เช้าวันอังคาร มกราคม วันที่ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดเป็นยังไงไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้เตากำลังคายแก๊ส เตา เค หนึ่ง นะครับปรับปรุงใหม่แล้วก็เป็นการเทสครั้งที่สอง คือที่ต้องเทสสองรอบ เพราะว่าเราปรับปรุงขนาดใหม่ ทั้งขนาด ปริมาตรที่บรรจุ แล้วห้องเผาไหม้แล้วก็ท่อต้องต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ถ้าเพิ่มขนาดต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่าง คือรอบแรกที่อบไป <coughs> คือไม่น่าจะ ไม่น่าจะสมบูรณ์นะครับยังมีความไม่สมดุลกัน ในระบบ ก็เลยปรับเปลี่ยนแก้ไขใหม่ คือได้ข้อสรุปนะครับน่าจะ น่าจะลงตัว คิดว่าสเปคนี้น่าจะลงตัวก็น่าจะ ยึดสเปคนี้เป็นหลัก ถือว่าน่าจะสมบูรณ์แทบทุกอย่างนะครับ น่าจะสมบูรณ์แทบทุกอย่าง ระยะเวลา การอบขนาดของไม้ไม้สด เชื้อเพลิง แต่ก็ควัน ถือว่าจะได้เป็นต้นแบบ กับขนาดเตาทุกทุกรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้ นี่เปลวไฟจะสม่ำเสมอนี่คายแก๊สมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เกือบเกือบหนึ่งชั่วโมง อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบสาม เนี่ยครับควันจะไม่ค่อยมี ควันจะไม่ค่อยมี แล้วก็เหมือนระบบคายแก๊สมันจะคล่องตัวนะครับ ไม่สะดุด ไม่สะดุด เชื้อเพลิงจะใช้ มากน้อยขึ้นอยู่กับความชื้นของไม้ ความชื้นของไม้และขนาดของไม้ด้วยนะครับจะไม่ตายตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจว่าต้องเหมือนกันทุกครั้งไม่ใช่นะครับ ลูกค้าบางคนก็ยังเข้าใจใน เรื่องนี้ คลาดเคลื่อนไป หลังจากเริ่มคายแก๊สก็คืออุณหภูมิจะวิ่งขึ้นเร็วมาก แล้วก็เตาตัวนี้เหมือนจะคายแก๊สเราปรับระบบให้คายแก๊สไม่นานนะครับให้หมดเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นการย่นระยะเวลา ในการอบถ่านลงอีก ได้เป็นอีกทางหนึ่ง ปกติ ถ้าตอนที่ยังไม่ปรับ ระบบนะครับ ควันจะเยอะมาก ระยะเวระยะอุณหภูมิจากสามร้อย ห้าสิบถึงสี่ร้อย ควันจะเยอะมาก แล้วก็ เปลวไฟจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ เดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีนะครับ ว่า ใช้เวลาคายแก๊ส ประมาณกี่ชั่วโมง ครับตอนนี้ คายแก๊ส มาได้เกือบเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับ ควัน ควันจะมีนะครับควันอยู่ประมาณนี้ เค หนึ่ง ขนาดใหม่ปรับปรุงขนาดใหม่ คือเปลวไฟจะยาวเลยนะครับ ไม่สะดุดเริ่มคายแก๊สก็ จะขึ้นสม่ำเสมออยู่ เท่าๆกันทุกท่อประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่ร้อย สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นี่ครับ ควัน ตรงประตูนี้ยังไงก็ เก็บร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับตรงประตูจะมีควันออกบ้าง นี่แหละครับ แต่ถ้าจะเก็บจริงๆก็ ใช้กระดาษ ชุบน้ำนะครับ อัดเข้าก็ได้อันนี้จะเก็บได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าลักษณะนี้ถือว่า ไม่มากนะครับนิดหน่อย ถ้าจะอาศัยแบบ ประเกณฑ์ที่ใส่ ให้มิดชิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับ นี่จะมีบ้างอันนี้เป็นควันจาก ที่เราหลีไว้แล้วนะครับ จากบอลวาล์วน้ำส้มควันไม้ ที่ปรับปรุงใหม่จะใช้เวลาในการคายแก๊สไม่นานนะครับ เพราะว่าถ้า การคายแก๊สนานๆมันจะเป็นการสะสม ความร้อน ทำให้อุณหภูมิในในห้องอบนะครับในห้องเผาไหม้เอ่อในห้องอบจะเยอะเกินไป แล้วก็ทำให้ถ่านกรอบ ก็จึงพยายาม ปรับ เปลี่ยนหาจุดที่ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการอบนะครับ ถ้าอบไม้ทั่วไปไม่เหมือน กะลาไม่เหมือนอบกะลากับไม้ไผ่นะครับ ถ้ากะลากับไม้ไผ่คือต้องการ อุณหภูมิสูง ไม่เป็นไรนะครับอุณหภูมิยิ่งเยอะยิ่งดีแต่ถ้าเป็น ถ่านไม้ทั่วไป ไม่ได้นะครับต้องอุณหภูมิต้องพอเหมาะ ถ่านถึงจะไม่กรอบ นี่นะครับ ไฟก็ จะไม่ได้พุ่งออกมาข้างนอกเยอะนะครับ เพราะว่าการ การดูดขึ้นข้างบน จะสมดุลกัน ถ้าข้างในดูดไม่ทันคือ เปลวไฟจะพุ่งออกมา ด้านนอกห้องเผาไหม้เยอะ ถ้าลักษณะนี้ไม่ถือถือถือว่าธรรมดานะครับไม่เยอะ ก็คิดว่าน่าจะสเปคนี้ก็น่าจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไม้ที่อบก็ขนาดใหญ่พอสมควร ทั้งสดด้วยอันนี้อบไม้สด ใช้เวลาอบอยู่ประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับเริ่มคายแก๊ส สี่ร้อยสี่สิบหก นี่ด้านล่างนะครับ เนี่ยด้านล่าง เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่านกรอบถ้าลักษณะนี้ยังเป็นแท่งอยู่ยังไงก็สุกหมดครับลักษณะนี้ แล้วน้ำส้มควันไม้ รอบนี้อาบไม่เยอะ เนี่ยครับจะสะอาด เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นปีกไม้ ปีกไม้สะเดานะครับ ปีกไม้สะเดา ปีกไม้น่าจะตัดอยู่ประมาณสักสี่ห้าวัน นี่ครับ ถ้าเปรียบเทียบปีกมันก็ เป็นลักษณะเหมือนไม้ที่เราผ่า ถ้าเป็นไม้ผ่า มันจะคายความชื้นได้ง่ายนะครับมันจะคายความชื้นได้ง่ายมันจะออกมาถ่านจะออกมาดีกว่า สมมุติว่าถ้าเราผ่าได้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ตรงด้านหน้า อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าประตู ครับด้านหน้าประตู นี่เปลือก ไม้สะเดา เนี่ย เป็นไม้สดนะครับไม้ ขนาดใหญ่เล็กปนกัน <coughs> อาจจะมีนะครับที่สุกไม่หมดเพราะว่าขนาดไม้มันใหญ่ บางรอบก็ สามสี่ท่อนห้าท่อนอะไรอย่างนี้มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ เกลี้ยงเลย ถ้าเป็นพวกไม้สด ถ้าเป็นไม้หมาดนี่ส่วนมากจะจะร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะสุกหมดเตาร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นไม้หมาด แต่ถ้าเป็นไม้สด ยังไงก็เหลือนะครับ เพราะว่า น้ำความชื้นมันจะเยอะมันจะไหลอาบสะสมเรื่อยๆก็จะมีบ้าง แต่อันนี้ก็น่าจะ เหลือไม่มาก ไม่น่าจะเกิน สามสี่ ท่อนนะครับเต็มที่ ครับโอเคครับ ครับ วันนี้ เปิดเตา เค หนึ่ง ที่ทดสอบ รอบที่สองนะครับ คือเมื่อวาน คือปิด ปิดวาล์วนะครับปิดวาล์วปิดเตาให้เย็น ประมาณสิบโมงเช้า ก็คือมาเช็คดูตอน ห้าโมงเย็น ก็น่าจะประมาณแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงนี่คืออุณหภูมิอยู่ที่สามสิบหกองศา ปกติสามสิบหกองศาถือว่าเปิดเปิดได้นะครับเปิดได้แล้วต่ำสี่สิบต่ำสี่สิบลงมานี่เปิดได้ ก็เลยยังไม่เปิด เพราะว่า เลิกงานพอดี ก็เลยข้ามมาเป็น เป็นตอนเช้าตอนตอนเช้าอีกวันหนึ่ง คือหลังจากที่คือดูระบบ การเผาไหม้ ก็ไม่แน่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ หลังจากที่ เปลี่ยนท่อ เผาไหม้ เปลี่ยนระบบใหม่ แล้วก็เทสใหม่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอยู่ น่าจะ แปดสิบเก้าสิบองศานะครับหลังจากเปลี่ยน เปลี่ยนชุดเผาไหม้ใหม่ แล้วก็เลยลองเทสแต่ไม้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ไม้ใหญ่เยอะนะครับแล้วก็เป็นไม้สดด้วย ก็ใช้เวลาอบ ก็ไล่เลี่ยกันนะครับไล่เลี่ยกับรอบรอบเก่า แต่ที่แตกต่างก็คืออุณหภูมิ เรื่องควัน เรื่อง แตกต่างเยอะนะครับเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ มันก็น่าจะการระบบเผาไหม้น่าจะสมบูรณ์กว่าเดิมเพราะว่ามันต่อเนื่องไม่สะดุดนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็จะมาลองดูถ่านลองเปิดดูถ่านดู อุณหภูมิเพิ่มดูว่าจะกรอบไหมแต่คิดที่แน่ๆคิดว่าน่าจะสุกหมดนะครับถ่านสุกหมดแน่นอน ดูการเผาไหม้ นี่นะครับถ่าน ยุบลงอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ยังเป็นแท่งอยู่นะครับ ยังเป็นแท่งอยู่ นี่ครับ สุกนะครับสุกหมด สวย ฐานสวยอยู่นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นไม้ยูคา ไม้ยูคาไม้สะเดา รวมๆกันนะครับ เนี่ยถ้าลักษณะนี้ไม่ใช่ถ่านกรอบนะครับ ถ้าถ่านกรอบคือมันจะเป็นผุยออกมาเลย ถ้าเป็นแท่งอย่างนี้เราก็ มาแงะออกอย่างนี้มันไม่ใช่ถ่านกรอบนะครับ ถ้าไม้ที่เราไม่ผ่าส่วนมากถ้าเป็นท่อนใหญ่ๆมันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเป็นถ่านกรอบคือเราจับออกมาอย่างนี้มันจะเป็นเป็นขุย ออกเลย ส่วนมากถ้าถ้าเป็นถ่านให้สุกดีมันออกมาลักษณะนี้ คือลักษณะนี้ถ่านจะไม่ คือ คือจะติดเร็วคือจะเหมือนเหมือนไม่มีควันนะครับเวลาไปใช้ถ่านจะกล้า ไฟจะกล้าไฟจะแรงนะครับเนี่ย นั่นนะครับ หลังจาก เอาถ่านที่เทสออกแล้วนะครับ กำลังเก็บงาน กว้างขึ้นเยอะนะครับเพิ่มขนาดขึ้นเยอะ ถ่านนี่ยังไงก็สิบกระสอบขึ้นนะครับ สำหรับเตา เค หนึ่ง สำหรับเตา เค หนึ่ง ปรับปรุงใหม่ อันนี้คือ ทั้งหมดที่สุกไม่หมดนะครับที่ อันนี้ที่เหลือที่สุกไม่หมด อันนี้เป็นไม้ยางพารา ถ้าไม้สดจะมีนะครับอันนี้ไม้สด ไม้สด ถ้าไม้หมาดหรือถ้าเป็นไม้หมาดขึ้นไป เดือนสองเดือนขึ้นไปส่วนมาก ไม่เหลือนะครับส่วนมากจะสุกหมด ถ้า ทำตามสเปคนะครับไม้เพราะว่าเตายังไงพวกนี้เตาพวกนี้มันไม่ใช่เตาดิน เราจะคิดให้ เป็นระบบเดียวกันกับเตาดินยังไงก็ไม่ได้นะครับยังไงก็ไม่ได้ บางลูกลูกค้าบางคนคือ ขนาดคุยกันคุยกันเรียบร้อยนะครับแต่พอไปอบ ก็บอกว่าเตาราคาขนาดนี้ ขนาดเตาดินยังอบได้ยังเผาได้ เตาขนาดนี้ต้องเผาได้อย่างนี้มันมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นคนละระบบ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่มาซื้อเตา แบบนี้นะครับมันก็คนละอย่างกัน ก็หาว่าเตามีปัญหาเตาไม่มีประสิทธิภาพอย่างนี้นะครับ มันใช้งานไม่ ถูกประเภทตรงตรงประเด็นตรงสเปค ยังไงก็มีปัญหานะครับทุกอย่างนะครับ อันนี้คือ สมมุติว่า ถ้าเป็นไม้สดลักษณะนี้นะครับถ้าเราผ่าทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่ง ผ่าทิ้งไว้ทิ้งไว้ผ่าครึ่งนะครับถ้าประมาณนี้ถ้าผ่าครึ่งได้สมมุติว่าถ้าเราผ่าได้นะครับสมมุติว่าถ้าเราทำให้มันเป็นระบบจริงๆ ถ้าอย่างนี้เราผ่าได้ หรือว่าถ้าใหญ่กว่านี้ขนาดถัง ขนาดถังยี่สิบลิตร เราผ่าผ่าสี่ ผ่าซีกเป็นสี่เป็นห้าแล้วแล้วแล้วแต่เราถนัด อันนี้เราประกันว่ายังไงก็หมดสุกหมดแล้วก็ถ่านสวยด้วยนะครับอันนี้ถ้าเราทำได้แต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็คัดขนาดไม้ สมมุติว่าถ้ามันใหญ่เกิน เราก็ต้องเอาลงเตาดิน เตาเผาทั่วไปนะครับ อันนี้หมายความว่าไม่ใช่ว่าเตาดินไม่ดีแต่เราต้องใช้ให้ ถูกกับ จุดประสงค์ที่เราจะใช้หน้างานนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหา เราก็ซื้อเตาแบบนี้ ไปอบไม้อีกแบบหนึ่ง เรามีเตาดินเราก็อบไม้อีกแบบหนึ่งถ้าอย่างนี้ยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับ สมมุติว่าทุกอย่างถ้าทำตามขั้นตอนทำตามสเปค ของเตา ถ้ามันมีปัญหาค่อยมาว่ากันนะครับรับซื้อคืนหมดนะครับเตา เว้นแต่ว่าซื้อซื้อคุยกันคุยกันอีกอย่างแล้วพอไปอบ ไปอบถ่านแล้วเราก็ทำอีกอย่าง แล้วก็มามีปัญหากันที่หลังอย่างอย่างนี้ก็ก็คุยกันยากนะลำบากนะครับ ก็แนะนำให้ดูดีๆแล้วก็ทำความเข้าใจให้มั่นใจว่าเรารับสเปคแบบนี้ได้ รับขั้นตอนรับอะไรทุกอย่างได้ค่อยตัดสินใจนะครับใจเย็นๆก็ได้ คนขายไม่ใช่ว่าก็อยากขายนะครับ ก็อยากขายแต่อยากให้ ก็อยากให้ เข้าใจ รับได้รับสเปคได้ทุกอย่างนะครับ มันถึงจะไม่มีปัญหา อันนี้จะเก็บงาน ส่วนมากจะเทสทุกเตานะครับ จะเทส เทสรั่วซึม ขาดตกบกพร่องอะไรมันจะแก้ไขตรงนี้ได้ นี่นะครับที่ไม่สุกสุกไม่หมดเหลือประมาณเท่านี้ เพราะว่าบางทีคือมันสดเกินนะครับเพราะว่าอันนี้ไม้ยูคา สั่งซื้อเพิ่งซื้อจากมาจากร้านแล้วก็ ร้านรับซื้อไม้นะครับแล้วก็ตัดใส่เลย จะมีบ้างแต่ถ้าเป็นไม้แห้ง สุกหมดนะครับถ้าเป็นไม้ไม้แห้งไม้หมาด ถ้าเป็นไม้สดต้องผ่าผ่านี่จะสุกหมด